안 녕 하 세 요
안 녕 하 세요 พวกเราอันนี้อันนั้น
อันนี้อานัน วันนี้นะคะเราจะมาดูลูกชายของยินเอง <laughs> ลูกชายของแก้วแหวนใช่ไหม
อืมใช
ถูก
่
นั่นก็คือน้องมาร์คนะคะ เป็น new single แรก แหละ <laughs> ชื่อเพลงว่าชายนะคะ อันนี้เป็นอยู่ใน Station NCTLab
อืม
น้องมีส่วนร่วมในเพลงนี้ด้วย
สุดปัง
ไปดูว่าเป็นยังไง ดีมาก
ยะเดี๋ยวแม่
โอ้ยรูปปะ
ที่สุด
너가 뭔데
มีซับไหม
내 맘을 매
ไม่มีหรอ
달고 흔들 어 날 어지럽게
แรง มี
네가 문 제
โอเคไม่มีซับไทย SM อีสาน
라 면 왜 항상 질문을 던지는 건데. Oh why, oh why, oh why 서두르다가 Oh why, oh why, oh why 서둘러지니. I'm a child. 너가 바란 대로 못해. Hey fucking night.
มีดนตรีแบบแอบแฝงเนาะ
자장 간 필요 없대.
เออ
It's my question, many questions. 사 람 들이 바라본 난 누구야?
หล่อมาก
Who am I, who are they? 다른 밤 같은 nightmare. Why, why, why kill my night? 너가 부셔버린 밤에 내가 다칠 것 같아. Blah, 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 I talk too much. Don't waste my time. 거기까지만.
ดีมาก
Hey! I
โอ้
โอ
pull
โห้ชุด
at the strings when I'm pissed.
ชุด
날 사람들 만나지 난 좀 twisted, but the fit is to the point. 꿈이라는 게 세영이라면 내 머리는 그걸 빙빙 도는 earth all day.
ชุดปัง
I'm alert, it's a curse, yeah it hurts. I don't know my own strength. There's a lot that I don't know, but you learn when you don't know. Red on my Valentino, 부시도 부실래 내 책임감. 자유로울 때까지 뒤는 돌아봐.
ดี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 
꿈은 남이 되고 싶었어 이 사고와 Propane이 불어와 need to blow now. 추억해야 느껴지는 밤 가시길로 쉽게 못 넘기게 널 I don't get so bitter, brother liquor.
หล่
I don't feel the same, no they tell me later.
อ
I'm a child.
โอ
เหลืออีก
้
너가 바란 대로 못해. Have a good night. 자장가 필요 없대. It's my question, many questions. 사람들이 바라본 난 누구야? Who am I, who are they? 다른 밤 같은 nightmare. Yeah. Hey, oh why. 혹시 누군 간 공 감할 까?
ชอบมากร้องเพลงมาก
지금만큼은 알아주면 안 될까? Oh yeah. Whoa. Yes. Yeah. Don't say no, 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 no.
โอ้น้องถ่าย
I'm saying what's on my mind.
ฉากนี้เสร็จแล้วจะเป็นยังไง
เสียง
I'm trying to stand this day just like yes, sir.
น้องหายใจติดขัดแล้วนะ
เฮ้ย
Oh, yeah.
ใครมาวิ่งตามลูกแม่หน่อยตีให้
ใช่ ชอบจริงๆดนตรีก่อนท่อนฮุกอะ
แต่ว่าฟังรอบแรกมันจะแบบโอ้เอ๊ะโอ้โอ้อะไร
อืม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 
เดี๋ยวเราต้องฟังอีกรอบหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ไป ซับไทยก็ไม่มี
แม่เขาเดือดแล้วนะเมื่อกี้อะ
จริงเขาเรียกสบถ SM ไปหนึ่ง คือมีหมดเลยนะแต่มีภาษาไทยฉันงง
อืม อันนี้เราไม่ ได้ดูวันที่น้องปล่อยด้วยนะมันควรจะมีได้แล้ว
เออ อันนี้คือผ่านมาเกือบอาทิตย์นึงแล้วป่ะ
เออควรจะมีได้แล้วอ่ะ
เออ
<laughs> คือจะให้พวกฉันดำน้ำมันก็ไม่ได้ปะวะ
โมโห โมโหมาก
ดูจากเมื่อกี้ทุกคนก็น่าจะเห็นนะคะ
โมโหอะแต่ว่าแบบมีบางอันก็มีซับไทยนะในของ SM อะ
อืม
แต่งงว่าทำไม NCT ถึงไม่มีเพราะแฟนคลับ NCT ในไทยก็คือเยอะ เยอะมากเหมือนกัน
เข้าใจไหม SM เอามาพูดถึง MV ลูกก่อน
จะฟาด SM แล้ว อีกนี้คือจะฟาดแล้ว
MV ก็นั่นแหละความที่ชื่อเพลงน้องก็คือเด็ก
อืม
ก็คือก็เหมือนวัยรุ่นที่ ตาม MV เลยที่
แบบเป็นตัวเองหรือเปล่า ไม่รู้ฟังไม่ออก
เหมือนมีอะไรไล่ตามน้องสักอย่างแต่แบบน้องขอเป็นตัวเองได้ไหมประมาณนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม ถ้าดูแค่ MV นะเพราะว่าเราแปลเพลงไม่ออก
ใจเย็นใจเย็น
Calm down
โอเค
อืม
โอ้แต่ MV ดีมาก
ใช่ชอบชุดวิงวับวิงวับของน้องมาก
เออแล้วแบบ mood and tone ใน MV คือดีมากมาก
อืม ถ้าใส่ชุดนั้นก็คือมองเห็นแต่ไกลในที่มืดๆอ่ะ
Rebel เหรอ แล้วก็ชอบตอนที่มาใส่แบบเสื้อยืดสีขาวแล้วก็กางเกงยีนอะ
อืมอืม
แค่นั้นก็เท่มากๆแล้ว
ใช่
โตเป็นหนุ่มขนาดนี้แล้วหล่อลูกแม่
อีชา ให้น้องได้โต
อืม
อ่ะยิ่งโตยิ่งแต่แบบ ความเป็นผู้ชาย
แซ่บ ยิ่งตอนแรปโอ้ยชอบเวลาปกติคือชอบมาร์คร้องเพลงมากด้วยเสียงของมาร์คเป็นอย่างนั้นแล้วมาร้องเพลงอ่ะ
อืม อืม
โอ้โหกินใจ เหมือนที่ตอนที่มาร์คมามี ตอนที่อยู่ซูเปอร์เอ็มอ่ะ เออมันจะมีรายการที่เขาให้แสดงละครใช่ไหมของแต่ละคนอ่ะแล้วก็จะมีฉากหนึ่งที่มาร์กอ่ะมา ร้องเพลง
อืม
เล่นเปียโน ให้นางเอกฟัง แล้วเพลงนั้นน่ะคือเป็นเพลงที่พ่อจีบแม่ของมาร์กอะแล้วมาร์กร้องเพราะมากคือตอนมาร์กร้องแล้วพี่ดูใช่ไหมมันมาร้องให้ตัวเอง <laughs> มันมาร้องให้พี่อะ
เป็น เป็นแฟนในอนาคตน้องมาร์คแล้วหนึ่งณตอนนั้น
อ๋อใช่
เราต้อง มโนจิตเป็นตัวเองก่อน
แต่พอจริงๆเวลามาร้องเพลงนี่คือ ละลาย
นี่คือเสียงของแบบ SM อ่ะทุกคนคือแบบ มันดีมากจริงๆมีความแบบเป็น
อืมแต่ละคนมีเอกลักษณ์
เป็นของตัวเองอ่ะมีเสียงเป็นของตัวเองแล้วก็แบบ
อืม
คือแบบทำเพลงได้เหมาะกับน้องๆแต่ละคนมาก อืม
ใช่ อันนี้ก็มาร์คน่าจะแบบแสดงความเป็นตัวเองแล้วก็อยากทำสิ่งที่ตัวเอง
ตัวเอง
ทำด้วยแหละแนวเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ดูเป็นมาร์กอยู่นะดูเป็นมาร์กเลยอ่ะ
อืมมาร์คในเวอร์ชันที่โต
อืม ใช่ทั้งร้องทั้งแรปคือมีครบเลยในเพลงนี้
ใช่ ก็ฝากด้วยนะคะมาร์ค มาร์คคือมาร์คลี มาร์คนะคะเพลงชื่อว่า Shine นะคะไปดูได้ที่ NC ไม่ใช่ไม่ใช่ NCT ช่อง SM Station นะคะ
อืม ครับ
ฝากด้วยเพลงเพราะมากไปฟังกันเยอะๆนะคะไปดาวน์โหลดนู่นนี่นั่นแล้วก็ฝากช่องเราด้วยอันนี้อันนั้นนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้พวกเราก็ไปแล้วบ๊ายบาย